เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ใช่ฉันหมายถึงนายนั่นแหละ ฉันมีอะไรให้นายดูด้วย ดูนี่นะ จากผลสำรวจพบว่ามี เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่ไม่กดติดตาม เพราะฉะนั้นกดติดตามให้ฉันด้วยนะ โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน Roblox กับ map ที่ชื่อว่า Evade เป็น map ที่เรานั้นจะต้องคอยวิ่งหนีรูปภาพ โดยที่จะมีรูปภาพมาคอยวิ่งไล่เรา เรานั้นจะต้องเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆ จนกว่าเวลาจะหมด ผมจะสามารถชีวิตรอดได้หรือเปล่า เราไปชมคลิปกันเลยครับผม โอเคเข้าสู่เกมที่เรียบร้อยแล้ว ครับ ไอ้รูปหัวกะโหลกแดงๆ นี่คือพวก Nextbot นะฮะ มันจะคอยมาวิ่งไล่เรา เนื้อคุณผู้หญิง ผมไปดู Nextbot ดีกว่า นั่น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 เดี๋ยวผมพาไปดู Nextbot Nextbot สุด พี เอ็น จี ไหนวะ Nextbot ไม่งั้นเกมมันไม่สนุกเนื้อเบคอนคุง ผมสามารถแบกเขาได้ด้วย อุ้ยตัวอะไรวะน่ะ อุ้ยโอ้ย thank you เพื่อน นั่นแหละนั่นแหละเกมมันเป็นอย่างนี้เว้ยทุกคน สุดยอดว่ะ เอ้ยผมชมอย่างหนึ่งเลยภาพแม่งสวยจริงเฮ้ยมีเพื่อนล้มเดี๋ยวผมต้องไปช่วยเพื่อนนะไม่งั้นตายแล้วคือ รอจนกว่าเวลาจะหมดอ่ะ ไปเลยเพื่อน โอ้ยตื่นเต้น อ่าจบแล้ว ก็อารมณ์ประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมเกมที่สองกันเลย
Okay.
โอ้ เข้ามาในเกมที่เรียบร้อยแล้ว นี่เนี่ยเนี่ยสถานที่แบบนี้เลย แล้วนี่ก็มีเฟรดดี้อยู่นะฮะ ฮอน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  ไม่ใช่ อันนี้ Toy Freddy ใช่ป่ะ เอ่อเฟรดดี้ธรรมดานะ เพราะว่าถ้า Toy Freddy จะมีแก้มแดง ตรงนี้ฮะ Nextbot จะเกิดเลยตรงนี้เลย
Okay.
เฮ้ยเพื่อนมีนี่ด้วยเหรอไอ้ที่มันเอาไว้โหนอะ ผมจะรอดู Nextbot เกิดตรงนี้ฮะ เอาผมจะเพิ่มความตื่นเต้นให้ตัวเองแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ไง <laughs> เรียบร้อยหาความท้าทายตัวเอง เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน
Nope.
เพื่อน เพื่อนเมิน โดนเพื่อนเมิน เออขอบคุณมากเพื่อนจะไม่ลืมบุญคุณเลย ผมจะตามล้างแค้นด้วยเบคอนมันเมินผม เมินแบบเมินจริงๆจังๆอ่ะ จะรอไปที่มันพลาดผมจะเยี่ยมมันซ้ำ เพื่อนผมอยู่ไหนวะ เพื่อนผมอยู่ไหน คิดถึงเพื่อนจังเลยกูรอไปหาเพื่อนดีกว่าไอ้เบคอนไหนวะไอ้เบคอน รักเพื่อนก็วันนี้แหละ อ๋อมีมันมี Nextbot ตัวที่สองเลยเหรอเอ่อช้างก้านกล้วยช้างสตรอเบอรี่นะอันนี้ ไปไปไปไอ้คนนี้บอกที่มันเหมือนผมอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่นะเราจะตัดว่าเบคอนทุกคนเป็นคนนิสัยดีไม่ได้นะเอ้ยเราจะตัดว่าเบคอนทุกคนนั้นเป็นคนนิสัยดีเป็นคนนิสัยไม่ดีไม่ได้นะเออ
Okay.
ได้รู้ว่าผมอะแม่งนิสัยโคตรแย่เลย แม่งล่อ Nextbot ไปหาเพื่อนแล้ววงแตกอ่ะ เออ ผมผมล้มหนึ่งครั้ง มันเปลี่ยนเปลี่ยน ผมว่ามันง่ายไปอ่ะ เดี๋ยวผมขอหาแมปที่มันยากกว่านี้แล้วกันนะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาเล่นด่านนี้กันเลยดีกว่านะครับ เป็นด่านที่มีชื่อว่า Station หรือก็คือสถานี นั่นแหละ แบบ texture เขาสุดยอดมากเลยอ่ะ อันนี้คือ Special Round รอบนี้มีอะไรบ้าง Moon Jump กระโดดสูง นั่น Nextbot เลยเหรอ ผมอยากเห็น ก็คือพวก Nextbot ก็คือมีมต่างๆ นั่นเองนะ ดูดิแบบไม่มีใครกลัว Nextbot เลย มีแต่คนรัก Nextbot โหโคตรหนุกอะทุกคน ผมมานั่งดูคนอื่นหนี Nextbot อะผมโคตรหนุกเลยตอนเนี้ย ไม่ดูมันลากเลย โอ้ยเพื่อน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 น้ำกูถลอกไปแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อน แต่มันก็ไม่ชุบนะ หรือมันคือ skin วะ อ๋อชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว เพื่อนเป็นไงบ้างเพื่อนสัมภาษณ์หน่อยเพื่อนหน้าถลอกเป็นไงบ้างแม่งโดนแม่งโดนจับ อะไรวะแม่งโดนลากแล้วหน้ามันถูกกับพื้นอะ อันนี้อะไรเนี่ย ผมไปวิ่งเล่นกับ Nextbot ดีกว่า ผมอยากสนุกกับ Nextbot ว่ะ อืม Nextbot ไปหาคนอื่นละ โอ้ทำไมทำไมเกมนี้มันง่ายจังเลยอ่ะ ดูเป็นไงเพื่อนสนุกไหมเพื่อนสนุกใช่ไหมเพื่อน หลุดโลกมาทำไมแล้ว เรียบร้อยดาวหนึ่ง ดาวสอง อุ้ย อุ้ยบริการแพทย์ บริการแพทย์ทุกระดับประทับใจ มีใครล้มบ้างอะ เพื่อนเพื่อนโอเคเลย เลยป้ายเอ้าเหี้ยเลยป้ายอุ้ยเด็กบอล ผมมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ ช่วยหน่อยครับ ขอบคุณครับ อ้าว เน็กบอทอยู่ไหนวะ เออเพื่อน ชุบสวย เฮ้ยเสียงอะไรอะผมว่ามันมีเน็กบอทสองตัวเหรอผมยังไม่เห็นตัวที่สองเลยผมเห็นแต่ตัวเนี้ย อ่า ชนะไปอีกแล้วนะฮะล้มหนึ่งครั้งจริงผมไม่ควรล้มอ่ะ อันนี้คืออะไรอ๋อระยะเวลาในการตัวรอดผมได้ที่สามเลยเหรอ เอาชีวิตรอดให้ได้สามนาทีนั่นเน็กบอทหรือตัวอะไรวะน้า อุ้ย ไม่ดูแม่งขับราม แค่ไปเหยียบตีนมันวะ ผมชอบแบบผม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  ผมชอบเสียงคำรามอ่ะผมขอไปอีกทีดิ อืมอืมเอาใจผมไปเลย มันคงมันคงมันมันขึ้นได้ด้วย โอเคอุ้ยมีคนล้ม อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณผู้หญิงผู้หญิงคุณผู้หญิงเอาใครใครได้ไม่ใช่ไม่ใช่ผม เพื่อน ชิมันเลงผม ปุ๊บจุก เอ้ยจะหมดเวลาแล้ว เออ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่อยากเล่นเกม ใครที่อยากเล่นเกมแบบผมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ คลิปนี้เลยนะครับเกมสนุกแล้วช่องผมก็สนุกไม่แพ้เกมนะครับกดติดตามด้วย